One, two, three, come on! Come on, come on.
ทีนี้เราจะมาดูฮิปโปเมืองไทยครับ ฮิปโปเมืองไทยนะครับ วันนี้มีสองตัวลูก ลูกฮิปโปครับ นี่ครับฮิปโป นี่ครับ มุดน้ำครับผม งูเหลือมเอาไปกินซะเนาะ ครับฮิปโปครับฮิปโปเมืองไทย โอ้กินผักเกษตรน้ำเสีย
มันหากินผัก
นี่ คนน่ะกินผักเกษตรน้ำไหม นี่ครับลูกฮิปโปครับ มีลูกแม่กับลูกครับ พังคอกมาหากินครับ
ตัวฮิปโปเมียฮิปโปของที่
<laughs> ไปแล้วครับพุทธ นี่หากินเลย วันนี้มาสมมาสมคอกับฮิปโป หากินผักน้ำน้ำสาเสือไปนี่ไหม
ได้หนามันเลย
แน่นอนนี่ดีวะ แน่นอนจริงๆครับ ฮิปโปมีบ่ครับแถวบ้าน มีคือกันบ่เพียทั้งลูกทั้งแม่ทั้งลูกครับฮิปโปแม่ลูก ดูครับ ฮิปโปครับฮิปโปเมืองไทย
มันลอยน้ำมันหันหน้าเป็นตะบึง มันขึ้นจากน้ำเว้ย
ดุดแล้วครับดุดแล้ว ดุดแล้วพี่น้องดุดแล้ว หากินอย่างน้อง
เดี๋ยวลงไปบน
มันว่ายน้ำเป็นอยู่ไหมวะ
เป็นตัวเนาะ
นี่ครับ หาชมที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะครับ ลูกฮิปโปกับแม่ฮิปโปครับ เล่นน้ำครับ โอ้ เอาแค่นี้ละครับผม
One, two, three, come on! Come on, come on.